เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน เขาเรียกว่าสโลแกนหรือว่า อะไรนะ คำขึ้นต้น <laughs> คำขึ้นต้นของการทักทายญาติโยม มาวันนี้ อาจจะมาแปลกหน่อยที่หัวมีหมวก อากาศเย็น อากาศเย็นมาตั้งแต่เมื่อวาน เย็นมาสองสามวันละ แต่ว่าเย็นหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นยิ่งใกล้มกราก็คงจะยิ่งเย็นหนักขึ้นแล้วมั้ง เมื่อก่อนไม่เคยไม่กล้าใส่นะ หมวกอย่างนี้ไม่กล้าใส่ ไปปริวาสกับเขาแต่ละทีนี่นั่งรถไปเนี่ย รถแอร์รถทัวร์ แอร์ก็ลงตรงศีรษะพอดี <laughs> ปิดก็ไม่ได้ <laughs> ปิดปุ๊บเดี๋ยว กระเป๋าเขาก็มาเปิดอีกแล้ว เราก็ไม่กล้าใส่ไม่กล้าใส่หมวกอย่างนี้นะสมัยโน้นนะนะสมัยรุ่น สักยี่สิบปีสามสิบปีเมื่อก่อนนั้นนะไม่กล้าใส่ แม้แต่เสื้อกันหนาวนี่เห็นไหมเนี่ยโยม อาตมาก็ยังไม่กล้าใส่นะเสื้อกันหนาว แต่เสื้อทำงานเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วนะเสื้อกับเสื้อทำงานที่เขาใช้ตัด อ่าเป็นเสื้อ แขนกระบอกทรงยาวแขนยาวกระบอก ก็มีแล้ว บางทีพัฒนาถึงขนาดตัดเป็นกางเกงนุ่งเวลาทำงานมันก็สะดวกหน่อยสถานที่ที่เขาใช้ทำงานวัดที่เขาใช้ กำลังกำลังก่อสร้างเนี่ยนะเขาก็ใส่กันได้ แต่อาตมานี่สมัยนั้นมันยังไม่มันไม่มันไม่กล้านะมันไม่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 กล้าที่จะทำให้ผิดแผกแตกต่างไปจาก ทรงเดิมอย่างเงี้ยนะ จนกระทั่งกระทั่งต่อมาต่อมาเนี่ย มันก็มีสำนักดังใหญ่วัดหนึ่งแหละนะใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งเสื้อ เสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวแขนยาว เอาพระทั้งประเทศก็แห่ตามกันแล้วก็เนี่ยนะ <laughs> ทำตามกันไป ก็ ก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะพระทางทิเบตเขาก็ใส่เสื้อใส่กางเกงกันนี่ พระสงฆ์เหมือนกันนั่นน่ะ พุทธเหมือนกันแต่ว่าคนละนิกาย เขาก็ใส่กันได้ ก็ไม่แปลกอะไรอ่ะ แต่ว่าประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศ เขตอบอุ่นเชิงร้อน มันจะมีอยู่สามฤสามฤดู ประเทศไทยเราเนี่ย ฤดูหนาว ฤดูอ่ามันมีอยู่สามฤดูอ่ะ ฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก แล้วก็ฤดูร้อน <laughs> ร้อนอิบอายเลย <laughs> มีอยู่สามฤดูประเทศไทยแล้วเนี่ยนะ เออ ก็เลยใส่ได้ทุกวันนี้ก็ใส่ ปกติแล้วจะไม่ใส่แหละ เพราะอาตมานี่ บวชสมัยตั้งกับ รุ่นโบราณโบราณน่ะนะ แต่พอเขาทำกันมาจนขนาดนี้เดี๋ยวนี้โอ้โห เราก็ไม่อยากจะว่าแล้วเนาะ ตามแต่จริตของใครนะตามแต่จริตของใครแล้วกันนะ ถ้ามันไม่ผิดแผกแตกต่างไป จากทรงเดิมมากนักก็ <coughs> ขออภัย อ้าวเมื่อวานนี้ ทั้งพระอินทร์พระพรหมก็ลากลับไปโน่นแล้ว สู่เทวสถานของท่านแล้วนะ เพราะว่ามาทำ พิธีวิวาหมงคลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ลากลับ ไปยังเทวสถานของท่านพระอินทร์ก็ไปอยู่ชั้นดาวดึงส์ ส่วนพระพรหมก็ไปอยู่ชั้นพรหมของท่านไปนะ เฉลิมฉลองยาวนานสามเดือนให้สร้างปราสาทสามองค์ในกรุงกบิลในกรุงกบิลพัสเพื่อคู่อภิเษก โอ้โห ฉลองติดต่อกันยาวนานถึงสามเดือนเลยนะที่กรุงกบิลพัสเลยที่เมืองเจ้าบ่าวเลย ส่วนสมเด็จพระเจ้าสีหนุราช และกษัตริย์ทั้งปวงยับยั้งอยู่ในมณฑป เล่นการมหรสพสมโภชทุกทิวาราตรีท่วนถึงไตรมาส แล้วดำริการที่จะกลับยังกรุงกบิลพัส ในเชษฐมาสกาละ ปักจึงตรัสสั่งกษัตริย์ศากยราช สามแสนกับสุทธิอมาตย์ให้ไปสร้างปราสาททององค์หนึ่งณกรุงกบิลพัส อ๋อ ให้เฉลิมฉลองอยู่ที่นี่อยู่ที่มณฑปอยู่ณ ป่าอโศกสวนลุมพินีวันเนี่ยสามเดือนน่ะนะ ให้ฉลองสมโภชกันอยู่ที่นี่สามเดือน มีพื้นที่เจ็ดชั้นมีเสาห้าร้อยต้นโอ้โหแต่ละปราสาท อันนี้มาสร้างในกรุงกบิลพัสแล้วนะ แล้วไปด้วยไม้จันทวายนามจันทปราสาทจันทปราสาท แล้วให้พระสุโกธนราชโอรสกับกษัตริย์หนึ่งร้อยหนึ่งพระองค์ ไปสร้างปราสาทอีกองค์หนึ่งมีพื้นเก้าชั้นมีเสาห้าร้อยต้น แล้วไปด้วยไม้ราชพฤกษ์ไม้ราชพฤกษ์นี่เป็นไม้คูณหรือเปล่า ส่วนสมเด็จพระเจ้าชนาธิปราชก็ตรัสใช้ขัตติยวงศ์ ทั้งหลายกับสุประดิษฐ์อมาตย์ไปสร้างปราสาทณกรุงกบิลพัส อีกองค์หนึ่งมีพื้น เจ็ดชั้นมีเสาหนึ่งพันต้นโอ้โห แล้วไปด้วยไม้แก่นทั้งสิ้น ใช้แต่ไม้แก่นนะใช้แต่แก่นไม้กระพี้ไม่เอาแล้วนะ <laughs> กระพี้ไม่เอาเอาแต่แต่ไม้แก่นเอาชนิดที่ปลวกเห็นนี่เข็ดเคี้ยวเลยนะเสียวฟันเลยไม่กล้ากินแล้วนะ และการสร้างปราสาททั้งสามสำเร็จแล้วก็กลับสู่เทวทหนคร สมเด็จพระเจ้าสีหนุราชให้ตกแต่งประดับมันคาตั้งแต่เมืองเทวทหนครถึงกรุงกบิลพัส แล้วให้ราชโอรส แลพระสุนิแลพระนิสาสุนิสาขึ้นทรงอรงกะอารมณ์กฎการจนะราชอันเดียวกัน มีอเนก มีอเนกนิกรคณานางกำนันหนึ่งแสนกับกษัตริย์หนึ่งร้อยหนึ่งพระหนึ่งร้อยหนึ่งพระองค์และขัตติยวงศ์ศักยราชหกแสน ตามเสด็จแวดล้อมเป็นบริวารส่วนพระองค์ก็คง ก็ทรงคชาธานแวด แวดล้อมไปด้วยจตุรงคโยธาหาร เสด็จยกพยุหะแสนยาแสนยาพลากรไปในเบื้องหน้าอ๋อ กลับกรุงกบิลพัสแล้วนะให้ ให้พระสิริสุโธทนะกับพระสุนิสาก็คือพระศรีสะพ้ย นั่งใน ในอ่า อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ <laughs> เอานั่งในที่เดียวกันก็แล้วกันนะอาจจะทรงช้างทรงอะไรก็แล้วแต่ไปในที่เดียวกัน บนช้างเชือกเดียวกัน ไปถึงเมืองกรุงกบิลพัสนะ ใช้เวลาสี่เดือนครึ่งขนสิ่งของไปกรุงกบิลพัส ทรงมอบราชสมบัติให้ราชโอรสเป็นพระเจ้าแผ่นดิน วันนี้น่าจะจบ ใช้เวลาสี่เดือนครึ่งขนสิ่งต่างๆจาก จากกรุงไปกรุงกบิลพัสหมายถึงว่า เจ้าเมืองชนาธิปราช เจ้าเมืองเทวทหารนครเนี่ย ขนสิ่งของต่างๆเอาไปมอบให้กับพระ พระราชธิดาที่เมืองกบิลพัส ใช้เวลาถึงสี่เดือนขนไปอ่ะนะ แล้วคราวนี้ก็ พระศรีหนุราชก็มอบราชสมบัติราชบัลลังก์ ราชบัลลังก์ให้กับพระสิริสุโธทนะได้ปกครอง เมืองกบิลพัสสืบต่อมา แล้ว พระสิริ พระศรีหนุราชก็ ทรงชรา ด้วยอายุวัย ก็ถึงการสิ้น สิ้นทิวงคต สวรรคต พระราช พระสิริสุโธมหาราชเลยนะเขาขนานนามให้เป็นมหาราชเลย <laughs> และพระสุนิสาก็ บำเพ็ญกุศลให้กับ พระศรีหนุราช สมเกียรติสมเกียรติก็ วันนี้ก็เอาแค่จบแค่นี้เรื่อง วิวาหมงคลปริเชปริวัค ปริเฉทที่หนึ่งจบนะ จบแล้วการการมงคลสมรสของ ผู้มีบุญญาธิการต่อไปก็จะเป็นดุสิตปริวัค พระโพธิสัตว์รับเชิญจุติจากภพดุสิตนะ รับเชิญและ มีเทพมีพรหมไปเชิญมาให้จุติยังโลกมนุษย์เพื่อที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ในอกในวันต่อไปก็จะได้มาพบกันต่อวันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร